ครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาดู หน้างานนะครับของช่างบังของเรานะครับ มาดูทำน้ำตกประติมากรรมนะครับด้วย EPS Foam นะครับ บอกก่อสร้างอาคารนะครับวันนี้แวะมาเยี่ยมชมมาดูนะครับ ประติมากรรมพวกนี้จะมีรูปแบบ มากมายหลายแบบนะครับ อยู่ที่ผู้ออกแบบและผู้รับเหมาดีไซน์นะครับแล้วก็ การทำงานนะครับความชำนาญของแต่ละช่างนะครับเพราะฉะนั้น ฝีมือของแต่ละคนนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับรูปแบบของการทำงานของแต่ละคน ก็จะต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นตัว EPS Foam ของเราเนี่ยจะใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับ การขึ้นรูป การออกแบบการตัดแต่ง มันสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายและน้ำหนักมันเบานะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับอันนี้ พามาให้ชมกันในวันนี้นะครับ และเดี๋ยวจะเก็บภาพรายละเอียดนะครับมาให้ชมนะครับแล้วคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้เราพามาดูนะครับหลังจากที่เราดูเบื้องหลังนะครับ การทำ น้ำตกด้วย EPS Foam นะครับ หลังจากที่โฟมเราเข้ามาหน้างานนะครับ ตอนนี้งานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมาถ่ายรูป นะครับ เรามาดูผลงานนะครับ ของช่างบังของเรานะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับติดต่อช่างบัง นะครับได้เลยนะครับสำหรับการทำน้ำตก หินเทียมนะครับ งานตกแต่งสวนนะครับ งานประดับต่างๆนะครับช่างบังเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ EPS Foam ของไทย InsuFoam ของเรานะครับพร้อมสนับสนุน ทุกที่นะครับสำหรับงานประติมากรรม นะครับนี่เราดูผลงานของช่างบัง นะครับ งานออกมาสวยงามมากนะครับ ถ้าเรามองผิวเผินเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยนะครับ ว่างานประติมากรรมพวกนี้นะครับ ก่อสร้างด้วย EPS foam นะครับ ความแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับ อายุการใช้งานนะครับ ไม่มีการเสื่อมสลาย นะครับ อายุการใช้งานนี่ เป็นร้อยปีนะครับของพวกนี้นะครับ เรานำข้อดีนะครับมาใช้กับ EPS foam นะครับจากที่คนบอกว่าโฟม มันเสื่อมสลายยากนะครับ ก็เอาตรงนั้นนะครับ มาใช้กับงานที่เป็นงานก่อสร้างนะครับ เพื่อให้อายุการใช้งานมันอยู่ได้ยาว นะครับ เราไม่ต้องไปเอาดินเอาทรายไปตัดภูเขาไปทำลายธรรมชาตินะครับ เราแค่เอา EPS foam มาก่อสร้าง นะครับ มาประดิษฐ์ประดอยนะครับ ให้มีความสวยงามในลักษณะอย่างนี้นะครับ ติดตามผลงานของช่างบังต่อไปนะครับ ถ้ามีหน้างานที่ไหนสวยงามเดี๋ยวผมจะนำภาพ นะครับ มาฝากพวกเรานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ